วิว วรรณรท เผยข้อความผ่านไอจี ความรักที่ได้รับจากพวกคุณทุกคน ฉันจะไม่มีวันลืมเลย ในตอนนี้แฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงในความสัมพันธ์ของวิว วรรณรทและเจด เจตพิพัฒน์จากที่หลายคนตั้งข้อสงสัยต่างๆ โดยล่าสุดเมื่อในวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา สาววิวได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ในสตอรี่ ซึ่งเป็นข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่งว่า ความรักที่ได้รับจากพวกคุณทุกคน ฉันจะไม่มีวันลืมเลย แต่ก็ไม่มีใครแน่ใจว่าโพสต์ดังกล่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือไม่อย่างไร คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตนเองจ้า แต่ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ